การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจากสเปน ซึ่งเกมแรกเสมอกัน 2-2 ค่ะ โดยเริ่มเกมได้ 18 นาทีนะคะ เป็นฝั่งของบาร์เซโลนามาได้จุดโทษจากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสไปดึงแขนของอเลคันโดบันเดจนล้มลงก่อนจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้รับหน้าที่สังหารและยิงไม่พลาดค่ะ ส่งผลให้ทีมเยือนบุกมานำ1-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ค่ะ จากนั้นค่ะเริ่มครึ่งหลังนาทีที่ 47 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ตามตีเสมอเป็น1-1 จากการจ่ายบอลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปให้เฟรดยิงด้วยเท้าขวา บอลพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไป และนาทีที่ 73 ค่ะ ปีศาจแดงมาได้ประตูขึ้นนำจากที่อันโตนี่ยิงในพื้นที่เขตโทษ บอลผ่านมือนายทวารเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงนำ2-1 หลังจากนั้นค่ะก็ไม่มีสกอร์เพิ่ม จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบาร์เซโลนา2-1 ค่ะ รวมผล 2 นัดนะคะ ทีมปีศาจแดงผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม 4-3 ตีตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูโรป้าลีกค่ะ โดยหลังจบเกมนะคะ เอริกเทนฮากนายใหญ่ของทีมปีศาจแดงได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมว่านี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ก่อนหน้านี้เราได้ชัยชนะที่ดีมาบ้าง อย่างเช่นเกมกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล แต่ผมคิดว่านี่คือชัยชนะที่ดีที่สุด เพราะบาร์เซโลนาเป็นจ่าฝูงลาลิก้า ดังนั้นการเอาชนะพวกเขาได้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ขณะที่ชาบีเอร์นันเดสค่ะกุนซือทัพอาซูกราน่ากล่าวว่ามันน่าผิดหวังมากๆ เราเล่นได้อย่างสูสี แต่สภาพร่างกายของพวกเขาดีกว่า เรามีโอกาสจะหนีเป็น2-0 แต่เราทำไม่ได้ ผมไม่อยากแก้ตัวหรอกนะ แต่ถ้าเรามีเปดรีกับกาบี้มันก็คงจะแตกต่างออกไปค่ะ